ท็อป ดารณีนุชอดไม่ไหวโผล่เมนหมอพรทิพย์หลังโดนไล่จากร้าน หมอพรทิพย์แพทย์หญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภา สว เคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมหลังผจญดราม่าครึกโครมในโลกโซเชียลกรณีผู้ใช้งานติ๊กต็อกรายหนึ่งเผยคลิปที่ชายไทยขับไล่หมอพรทิพย์ไม่ให้เข้าใช้บริการร้านอาหารที่ตนทำงานอยู่ โดยมีการระบุว่าร้านตนไม่ต้อนรับและขับไล่ให้ออกจากร้านไป โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นขณะหมอพรทิพย์เดินทางในต่างประเทศโดยชายรายนี้ยังต่อว่าด้วยภาษาไทยและภาษาอังกฤษด้วยถ้อยคำที่ค่อนข้างรุนแรง โดยโพสต์ดังกล่าวของหมอพรทิพย์เป็นภาพที่ถ่ายท่ามกลางแสงเหนือที่ไอซ์แลนด์และข้อความว่า ในที่สุดก็ได้เห็นแสงเหนือด้วยตาเปล่า วันเดินทางกลับแล้ว มันมาแวบแวบแป๊บเดียวเรียกว่าตั้งกล้องไม่ทัน ขอบคุณน้องเย็นถ่ายภาพทันความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ มิน่าเขาถึงเรียกว่าตามล่าแสงเหนือ เดินทางไปหลายเมืองมาเห็นเอาคืนสุดท้ายที่ที่พักนี่เอง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเที่ยวกับหมอพรทิพย์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเที่ยวไอซ์แลนด์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแก๊งสุมหัวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตามล่าแสงเหนือ ซึ่งมีคอมเมนต์จำนวนมากรวมทั้งนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างท็อป ดารณีนุชก็ได้เข้ามาแสดงความเห็น กลางไอจีของหมอพรทิพย์เช่นกัน โดยระบุว่า เย่ยินดีด้วยค่ะ มีคนรักคุณหมออยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ